อร่อยค่ะแก้ง่วง สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะ นี่ก็เอามะยมนะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เห็นไหมคะต้นมะยมนะคะต้นเนี่ยเห็นไหมยังไม่ใหญ่ เนี่ย ที่ใหญ่แล้วก็มีนะคะ นี่ใหญ่แล้วนะคะเนี่ย <laughs> ลูก กำลังเป็นก็มีนะคะ ดูกิ่งนี้ดกมากๆเลยเนี่ย เอื้อมก็ถึง <laughs> ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรมาใส่ก่อนนะคะนะดกมากๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะ มะยม กำลังเป็นก็มีนะคะ ดูกิ่งนี้ดกมากๆเลยเนี่ย เอื้อมก็ถึงเลยนะคะ ดูต้นนะต้นไม่ใหญ่ ต้นไม่ใหญ่ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ สุกแล้วก็มีนะคะ แต่มันอยู่สูงนะคะเนาะลง จิ้มกับ เกลือค่ะเนาะ จิ้มกับเกลือนะคะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย ใหญ่นะคะใหญ่ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะถ้ามันโตแล้วมันจะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะดกมากๆเลยเอาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะ นี่ก็เอามะยมนะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เห็นไหมคะต้นมะยมนะคะต้น มะยม ทริปนี้ไว้นี่เอาไว้แค่นี้ก่อนนะหน่อยก็ รอให้มันสุกนะคะสุกก่อน นี่ เห็นไหมคะนี่กำลังเป็นเลยนี่เห็นไหมคะดกนะคะ ข้างบน กินแล้วอร่อยดี กำลังเป็นก็มีนะคะ ดูกิ่งนี้ดกมากๆเลยเนี่ย เอื้อมก็ถึง ข้างบน กินแล้วอร่อยดี ให้เพื่อนได้ดูกันนะคะต้นมะยมเป็นทุกปีนะคะเป็นทุกปีเนาะเห็นไหมคะ ม่วงแดง ต้นมะยม ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อร่อยค่ะแก้ง่วงแก้ง่วง จิ้มกับ เกลือค่ะเนาะ จิ้มกับเกลือนะคะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยว หน่อยก็ รอให้มันสุกนะคะสุกก่อน นี่ เห็นไหมคะนี่กำลังเป็นเลยนี่เห็นไหมคะดกนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ กำลังเป็นก็มีนะคะ ดูกิ่งนี้ดกมากๆเลยเนี่ย เอื้อมก็ถึง ข้างบน กินแล้วอร่อยดี มะยม ทริปนี้ไว้นี่เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรมาใส่ก่อนนะคะนะดกมากๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะ มะยม ต้นไม่ใหญ่ค่ะที่บ้านนิมิตนะคะ ดกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ กำลังเป็นก็มีนะคะ มะยมนะคะ นะคะดกมากๆเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันนี้ยังไม่แก่นะคะ มะยม ทริปนี้ไว้นี่เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ข้างบน กินแล้วอร่อยดี แต่มะยมออกเต็มต้นเลยนะคะเห็นไหมคะ ใครอยากกินมะยมกินได้เลยนะคะมาเอาไปได้เลยนะคะนี้นะคะ แต่มะยมออกเต็มต้นเลยนะคะเห็นไหมคะ ใครอยากกินมะยมกินได้เลยนะคะมาเอาไปได้เลยนะคะนี้นะคะ ให้เพื่อนได้ดูกันนะคะต้นมะยมเป็นทุกปีนะคะเป็นทุกปีเนาะ นะคะ นี่นะคะแล้วก็ สุกแล้วก็มีนะคะ แต่มันอยู่สูงนะคะเนาะใหญ่นะคะใหญ่ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะถ้ามันโตแล้วมันจะประมาณนี้นะคะ นะคะดกมากๆเลยเอาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ข้างบนอ่ะ กินแล้วอร่อยดี หน่อยก็ รอให้มันสุกนะคะสุกก่อน นี่ เห็นไหมคะนี่กำลังเป็นเลยนี่เห็นไหมคะดกนะคะ นี่ลูกใหญ่แล้วค่ะเนี่ย ดกมากๆเลยนะคะ ต้นไม่ใหญ่ค่ะที่บ้านนิมิตนะคะ ดกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ กำลังเป็นก็มีค่ะขอบคุณค่ะ กำลังเป็นก็มีนะคะ ดูกิ่งนี้ดกมากๆเลยเนี่ย เอื้อมก็ถึงหน่อยก็ รอให้มันสุกนะคะสุกก่อน นี่ เห็นไหมคะนี่กำลังเป็นเลยนี่เห็นไหมคะดกนะคะ นี่เห็นไหมยังไม่ใหญ่ เนี่ย ที่ใหญ่แล้วก็มีนะคะ นี่ใหญ่แล้วนะคะเนี่ย <laughs> ลูก กำลังเป็นก็มีนะคะ ดูกิ่งนี้ดกมากๆเลยเนี่ย เอื้อมก็ถึงนะ ดกมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะ ต้นมะยมนะคะดกจริงๆค่ะ ให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ มะยม คลิปนี้ไว้นี่เอาไว้แค่นี้ก่อนนะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะ นี่ก็เอามะยมนะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เห็นไหมคะต้นมะยมนะคะต้นเลยนะคะ ดูต้นนะต้นไม่ใหญ่ ต้นไม่ใหญ่ค่ะ ดกมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะ ต้นมะยมนะคะดกจริงๆค่ะ ให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ ต้นไม่ใหญ่ค่ะที่บ้านนิมิตนะคะ ดกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ กำลังเป็นก็มีเลยนะคะ ดูต้นนะต้นไม่ใหญ่ ต้นไม่ใหญ่ค่ะ ดกมากๆเลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะ นี่ก็เอามะยมนะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เห็นไหมคะต้นมะยมนะคะต้นม่วงได้ ต้นมะยม ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นะคะนี่เห็นไหมคะนี่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนี่ยมะยม ดกมากนะคะนี่เห็นไหมคะนี่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนี่ยมะยม ดกมาก ดกมากๆเลยนะคะ นะคะนี่เห็นไหมคะนี่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนี่ยมะยม ดกมากหน่อยก็ รอให้มันสุกนะคะสุกก่อน นี่ เห็นไหมคะนี่กำลังเป็นเลยนี่เห็นไหมคะดกนะคะ ค่ะแต่มะยมออกเต็มต้นเลยนะคะเห็นไหมคะ ใครอยากกินมะยมมากินได้เลยนะคะมาเอาไปได้เลยนะคะนี้นะคะ จิ้มกับ เกลือนะเนาะ จิ้มกับเกลือนะคะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย ข้างบนอ่ะ